เกมวันศุกร์ครับที่ ยู เอ็ม ที Stadium ครับอุบล ยู เอ็ม ที เปิดรังพบกับสิงห์เชียงรายครับอุบล เพิ่งไปเสมอทีมอย่างชลบุรีมาค่ะที่เชียงรายฟอร์มร้อนแรงครับบุกไปยิงราชนาวีมา ห้าประตูต่อสามนาทีเดียวนะครับ
เกมนี้อุบลถอยไม่ได้แล้วนะครับก่อนจะจบเลกแรกเหลืออีกแค่นัดสองนัดนะครับเพราะฉะนั้นต้องเปิดหน้าลุยแรกเป็นแรกแล้วครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเล่นในบ้านเสมอก็บ่อยๆก็มีโอกาสตกชั้นอยู่ดีนะครับแต่ว่าชั่วโมงนี้ขุมกำลังของอุบลแผ่วไปจริงๆนะครับเปลี่ยนตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะขณะที่เชียงรายเองถ้าไม่นับว่ามาตรฐานไม่คงเส้นคงวาพวกเขาตัวผู้เล่นมีให้เลือกมากกว่า
ใช่ครับแล้วศูนย์หน้าที่พวกเขาเข้าทำจังหวะเขาทำหลายๆอย่างเชียงรายคมกว่านะครับแต่ว่าต้องดูดีๆว่าวันนี้อุบลจะตั้งใจขนาดไหนสมาธิอยู่กับเกมได้ดีขนาดไหนนะครับผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่น่าต้านเชียงรายอยู่นะครับ